สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับหรือเรียกว่าเป็นครึ่งเดือนแรกของปีใหม่ก็ได้นะครับ ดวงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมในเรื่องการงานการเงินนะครับของชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับไม่ได้เป็นพลังดวงของทั้งหมดที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับแต่เป็นเพียงพลังดวงของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ และก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นส่วนตัวส่วนบุคคลผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นนะครับหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้คำพยากรณ์ที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะครับได้ความบังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมานะครับก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการรับชมรับฟังคลิปก็ตามหรือการชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับในเรื่องการงานการเงินของท่านนะครับในครึ่งเดือนแรกของมกราคมนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และข้อไพ่จะบอก ในแนวทางใดบ้างนะครับให้พอได้รู้แนวทางนะครับ ที่จะเป็นพลังให้ท่านเป็นพลังในการ มีพลังในการที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านต่อไปนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ไพ่จะบอกออกมาในแนวทางใดให้อ่านออกมาในเรื่องการงานการเงินนะครับการงานธุรกิจการเงินของ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับช่วงนี้ท่านอาจจะวิตกกังวลกับสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นได้นะครับในครึ่งเดือน แรกของมกราคมนี้นะครับที่อาจจะอยู่ในสภาวะของทำให้จิตใจของชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะกังวลหรือจิตใจว้าวุ่นในสถานการณ์ต่างๆนะครับไพ่อาจจะออกมาแนะนำก็ได้นะครับใบแรกจากราศีกุมลัคนากุมนะครับทุกท่าน แต่ว่าท่านมีสภาวะในเรื่องของการคิดกังวลในสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับให้ท่านทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะครับให้รับกับสถานการณ์ต่างๆนั้นด้วยความแจ่มชื่นเพราะสภาวะทุกอย่างนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านและก็ในทิศทางการเงินของท่านนั้นอยู่ในเส้นทางของความปลอดภัยนะครับไม่ได้มีอะไรที่ส่งผลให้ท่านได้รับอันตรายนะครับเพราะว่าดาบทุกเล่มนะครับอยู่ในระเบียบที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้พุ่งเป้ามาในการที่จะทำอันตรายท่านแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่บางทีท่านไปกังวลกับสถานการณ์ต่างๆเองนะครับจึงอาจจะเกิดในความว้าวุ่นใจของท่านเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานในทุกๆเช้าทุกๆวันและก็สร้างพลังบวกๆให้เกิดขึ้นพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์และก็บริหารต่างๆนะครับในการงานธุรกิจของท่านจะเดินหน้าไปตามระเบียบแบบแผนตามระบบอย่างปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะกังวลให้เสียสุขภาพจิตไม่ให้เสียสุขภาพกายนะครับและก็จะทำให้ท่านบริหารการงานธุรกิจของท่านได้เดินหน้าสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับการที่เรากังวลอะไร โดยที่ ไม่มีอะไรส่งผลมาในทางลบแต่ท่านกังวลไปเองก็ย่อมจะเป็นผลเสียได้เช่นกันนะครับแทนที่จะบริหารจัดการอะไรไปสู่เส้นทางของความปลอดโปร่งก็อาจจะบางทีกังวลมากแล้วทำให้เจอทางตันได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ในความปลอดภัยด้วยนะครับ ชัยชนะนะครับไปขึ้นมาบอกนะครับหกไม้เท้านะครับ ชัยชนะของความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในสถานการณ์ที่ท่านวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับที่ท่านคุ้นคิดวิตกอยู่นะครับสถานการณ์นั้นจะเป็นไปตามระเบียบแบบแผนและได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับตลอดตลอดเส้นทางของการเดินทางของการบริหารการจัดการการธุรกิจของท่านนะครับได้รับพลังสนับสนุนส่งเสริมนะครับเสียงใจโยโอร้องตลอดเส้นทางนะครับที่ให้กำลังใจให้พลังนะครับกับความสำเร็จสนับสนุนท่านสู่ความสำเร็จในการที่จะดึงดูดดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลการเงินทรัพย์สินเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับเพราะในเรือนที่สองนั้นเกี่ยวกับ เงินทองทรัพย์สินนะครับที่มาจากความสำเร็จในเรื่องของกระดุมพระนะครับท่านได้รับชัยชนะในทุกเส้นทางของสายอาชีพของของการงานของท่านนะครับที่ได้รับพลังสนับสนุนในทิศทางที่เกื้อกูลความเติบโตที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับ ราชาถือถ้วยนะครับสังคมนะครับเปิดโอกาส อย่างสมดุลให้กับท่านนะครับในการที่บริหารจัดการมาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านนั้นบริหารการงานธุรกิจของท่านนั้นสู่ความรื่นไหลที่ไปสู่เส้นทางของการได้รับชัยชนะนะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่ได้รับการเข้ามาให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีหรือพลังทางสังคมนะครับจะเป็นแนวทางคิดให้ท่านนั้นได้มีแบบแผนมี เส้นทางของการนำมาวิเคราะห์นำมาพัฒนานำมาปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ไปสู่เส้นทางของชัยชนะนั่นเองนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับอัศวินถือเหรียญนะครับกับการบริหารการจัดการที่ทำให้ท่านนั้นมีพลังแข็งแรงแข็งแกร่งอำนวยใจนะครับถ้าใครรอในเรื่องของการเงินทุนนะครับซึ่งบางทีใครที่อยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็มีสภาวะความวิตกกังวลอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็กลัวว่าจะหาเงินมาลงทุนอะไรไม่ได้นะครับก็จะมีสภาวะเงินก้อนนะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนท่านบางทีก็มาจากคนในครัวเรือนของท่านนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติสนิทของท่านนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลในเรื่องของเงินทุน ก็ได้เช่นกันถ้าใครกังวลในสภาวะของเกี่ยวกับเงินที่จะมาลงทุนทำธุรกิจอะไรของตนเองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็การงานที่มีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องใครที่มียวดยานยนต์ในการใช้ประกอบสัมมาชีพนะครับก็เป็น สิ่งที่เป็นมั่นคงนะครับที่สร้างความเติบโตให้กับท่านเป็นพลังแข็งแรงแข็งแกร่งที่ให้ท่านนั้นขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านเดินโตเดินเติบโตต่อไปซึ่งไร้อุปสรรคปัญหานะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับเจ็ดดาบอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับในเรื่องของ อะไรที่แอบแฝงซ่อนเร้นนะครับในการร่วมแรงร่วมใจร่วมงานกับผู้อื่นนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยเพราะอาจจะมีอะไรเข้ามานะครับในเรื่องของให้เป็นปัญหาในความซ่อนเร้นในเรื่องของอาชีพอาจจะเกี่ยวกับลูกน้องบริวารอะไรนะครับที่บางทีอาจจะมีอะไรเข้ามาเป็นลับลมคมในได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็หมั่นใส่ใจ สวดเช็ค ตรวจสอบอยู่เสมอนะครับและก็สู่ความ มั่นคงรุ่งเรืองนะครับอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาเป็นอาริเป็นศัตรูให้กับท่านนั้นอาจจะเป็นพลังเรียกว่าเป็นพลังที่เข้ามาอำนวยความสำเร็จให้กับท่านนั่นเองแม้จะเป็นอาริเป็นศัตรูก็ตามนะครับก็เรียกว่าเป็นพลังแข็งแกร่งอย่างเช่นการแข่งขันกับผู้อื่นที่เรามี คู่แข่งที่สำคัญสำคัญกับเราแล้วทำให้เรามีความ กลัวว่าจะแพ้หรือจะมาสู้เส้นทางของการแข่งขันไม่ได้นะครับก็จะเป็นพลังให้เรามีพลังในการที่จะบริหารจัดการที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนั่นเองก็เรียกว่าศัตรูก็มาเอื้ออำนวยให้เราไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับท่านจะได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเกินแก่เชิงแข่งขันด้านใดก็ตามในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านนะครับท่านจะได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีแม้จะมีศัตรูคู่แข่งอะไรก็ตามนะครับท่านจะสร้างโอกาสของความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาแอบแฝงซ่อนเร้นอะไรก็ตามนะครับท่านก็จะสามารถบริหารจัดการในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับที่สู่ความสำเร็จ นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับในกรอบภูมิปัญญาของท่านนะครับ The Hermit เข้ามานะครับเกื้อกูลสนับสนุนท่านอาจจะมีผู้ใจดีนะครับเข้ามาให้คำชี้แนะให้คำชี้แนวทางที่ดีนะครับมาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านนั้นได้ พบกับเส้นทางอย่างสว่างสดใสนะครับบางทีปัญหาที่ท่านเจอแล้วคิดไม่ตอบโจทย์นะครับซึ่งยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มอันนี้ก็ทำให้ท่านนั้นเรียกว่าบางทีก็ ไม่เจอทางหนทางในการที่แก้ไขปัญหานะครับ ไม่กระจ่างชัดสักทีแต่ก็จะมีผู้เข้ามานะครับมาชี้แนะแนวทางที่ดีๆนะครับมาเกื้อกูลเกื้อหนุนเป็นผู้ที่ตีปัญหาของผู้อื่นตอบโจทย์ของผู้อื่นได้ในทิศทางที่กระจ่างชัดนะครับก็มาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือบางทีอาจจะเป็นหุ้นส่วนนะครับที่เข้ามาช่วยให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีที่จะนำพาสู่ความสดใสหรือบางทีอาจจะเป็นญาติต่างฝ่ายผู้ปก เป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่ต่างฝ่ายคู่รักคู่ครองของท่านก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนำหน่วยเส้นทางของการสู่เส้นทางแห่งความสดใสที่จะเดินไปสู่ความเติบโตซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นท่านอาจจะกังวลนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่รักคู่ครองเข้ามาให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับมาให้ความรู้ให้เส้นทางที่สว่างสดใสที่จะไปสู่ของความเติบโตไปสู่เส้นทางของความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับท่านได้นะครับ แล้วก็ไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับ The Magician นะครับท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีนะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอยู่เสมอนะครับในการที่สร้างโอกาสไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามามีปัญหาให้เกิดขึ้นกับท่านนั้น จะกลุ้มแค่ไหนนะครับท่านก็สามารถใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับใช้อาวุธที่มีครบมือใช้ภูมิปัญญาที่มีความรู้นะครับในการบริหารจัดการนะครับ ท่านจะใช้ทั้งเทคนิคต่างๆโปรล้อมด้วยเชิงกลยุทธ์อะไรที่อาจจะมีในลักษณะ เล่ห์เหลี่ยมสักนิดหนึ่งนะครับที่เข้ามาในการดูแลแก้ไขคลี่คลายในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้สู่ความสำเร็จและก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นที่เดินหน้าไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับ ก็เรียกว่าการบริหารจัดการที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นการบริหารให้ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับเป็นโอกาสดีๆของ ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับ แล้วก็ไพ่ในเรือนที่เก้านะครับในเรือนของปัจ สุภานะครับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมไพ่ ไพ่พระสังฆราชนะครับไพ่ The Hierophant นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับท่านในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับทั้ง The Hermit ขึ้นมาทั้ง The Hierophant นะครับเป็น ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับบางท่านได้จะรับโอกาสนะครับในการคิดในการพิจารณาเลื่อนความเติบโตมากกว่าเดิมในระดับเงินเดือนในระดับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานของท่านที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำให้ท่านได้รับโอกาสของการพิจารณาสู่ความเติบโตในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมหรือในเชิงของธุรกิจก็ตามนะครับที่ท่านบริหารจัดการอะไรที่มันซ่อนเร้นอะไรที่มันยังเคยเรียกว่าทวงทำให้เกิดการชักช้าอยู่นะครับสถานการณ์นั้นจะทำให้ท่านนั้นนำภูมิปัญญาความรู้ดั้งเดิมของท่านมาบริหารจัดการนะครับแล้วก็ความกระจ่างสว่างสดใสในเชิงความรู้นะครับในเชิงหลักธรรมะที่นำมาใช้บริหารจัดการและก็ด้วยประสบการณ์ด้วยไม่ไม่มีประสบการณ์ก็ตามแต่ท่านมีความรู้ความสามารถมีอาวุธครบมือในการพลิกสถานการณ์ต่างๆนะครับไปสู่ความ เติบโตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับก็สร้างความเติบโตยิ่งดีกว้นขึ้นกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมานะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นเส้นทางแห่งชัยชนะของความสำเร็จของชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับที่ท่านเป็นผู้ที่บริหารจัดการอย่างมีคุณภาพนะครับใช้เหตุใช้ผลในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็ใช้ทั้งประสบการณ์และก็กลยุทธ์ต่างๆบริหารด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับที่ท่านทุ่มเทอยู่เสมอนะครับโดยชาริยอด ก็สู่ความสำเร็จนะครับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแล้วก็นำมาซึ่งโชคลาภนะครับในผลประโยชน์ผลกำไรนะครับก็ทำให้ท่านมีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับที่ท่านทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจนะครับเพื่อรักษาสมดุลของความสำเร็จนั้น นะด้วยไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวแต่อย่างใดนะครับก็เกิดความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีแม้ท่านจะมีสภาวะของความวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านปรับจิตใจของท่านในสภาวะของความวิตกกังวลนั้นให้เกิดเป็นความแจ่มใสนะครับก็จะเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะในทิศทางที่ดีไม่เป็นเส้นทางอะไรมาปิดบังในความเจริญเติบโตของท่านนะครับถ้าสร้างพลังแห่งความสดใสเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งเสริมบุญบารมีของท่านก็เกื้อกูลเกื้อหนุนนำหน่วยประโยชน์แล้วก็ความรู้ดั้งเดิมของท่านภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้ท่านนั้นใช้ ความรู้ความสามารถของท่านสร้างโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นสู่ความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่ดึงดูดในเส้นทางแห่งชัยชนะของความสำเร็จนะครับที่จะดึงดูดการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินเสริมเพิ่มเติมนะครับว่าการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับในช่วงครึ่งเดือน แรกของเดือนมกราคมนี้นะครับควรจะรู้อะไรบ้างทางการเงินนะครับไพ่มีอะไรจะมาบอกมาเตือนมาย้ำให้ ต้อง ป้องกันอะไรหรือเปล่าบ้างนะครับ ราชาถือไม้เท้านะครับการเงินที่จะมาจากความสำเร็จนะครับงานชิ้นสำคัญสำคัญนะครับโครงการที่สร้างผลประโยชน์มากมายกับการบริหารอย่างสำเร็จนะครับก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ บางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเห็นผลงานที่ผ่านมาก็ยกระดับความเติบโตในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมที่จะทำให้มีเงินเดือนระดับเงินรายได้ที่มากกว่าเดิมนะครับก็เข้ามาเติมเต็มเส้นทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็บางทีอาจจะเป็นโครงการใหญ่ๆนะครับที่ท่านคว้าโอกาสของการแข่งขันนั้นมานะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีเกี่ยวกับโครงการอะไรใหญ่ๆนะครับที่มีการแข่งขันนะครับแล้วก็ท่านก็ได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์กับการได้รับชัยชนะนี้นะครับที่ท่านมีการทุ่มเทและก็สามารถช่วงชิงโครงการที่สำคัญสำคัญนั้นเข้ามาได้นะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ โครงการที่สร้างผลประโยชน์ผลกำไรมากมายให้ท่านได้รับนะครับสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ ป้ายขึ้นมาย้ำนะครับเจ็ดดาบต้องระมัดระวังนะครับทั้งในเรื่องของ ในเรื่องของการงาน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะครับที่เจ็ดดาบขึ้นมานี่ต้องระมัดระวังนะครับที่บางทีก็ อาจจะเป็นผู้ที่ลูกน้องนะครับที่บางทีไม่ประสงค์ดีนะครับที่ให้ท่าน ที่ท่านปล่อยให้ท่าน ปล่อยให้ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรก็ตามอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับมันตรวจสอบมันเช็คนะครับ ที่บางทีลูกน้องบริวารของท่านอาจจะไม่พึงประสงค์ดีกับท่านนะครับในการที่จะยักยอกตายเตตังการเงินนะครับตั้งเจ็ดดาบขึ้นมาตั้งการเงินและก็การงานต้องระมัดระวังรอบคอบนะครับเพื่อเป็นการสร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันของท่านนะครับให้การเงินของท่านมีความปลอดภัยแล้วก็เจ็ดดาบนี้ในเรื่องการเงินขึ้นมาในจำนวนหน้าใบนะครับในใบที่สามใบกลางนะครับขึ้นมาย้ำนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาวราศีมัง ชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับให้มันตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะใครที่มีลูกน้องที่ดูแลทางบัญชีทาง ทรัพย์สินของท่านอันนี้ก็ระมัดระวังให้มันเช็คอยู่เสมอนะครับเพื่อความปลอดภัยทางการเงินนะครับที่อาจจะจกจกอาจดจดจ้องจ้องอยากจะกอบโกยโยกย้ายไต่เตในเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินทรัพย์สินของท่านได้เช่นกันนะครับให้ใช้การคิดพินิจไตร่ตรองสี่ดาบขึ้นมาย้ำนะครับ ให้ใช้ความนิ่งนะครับในการตรวจสอบนะครับอย่าไปโวยวายอย่าไปกระโตกกระตาก นะครับแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นเจอกับเส้นทางดีๆในการที่จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยนะครับจะให้ท่านรักษาเงินผลประโยชน์ของท่านไว้ ไม่กระทบกระเทือนให้เกิดอันตรายใดๆนะครับให้ใช้ความพิจารณาอย่างวิเคราะห์อย่างใส่ใจนะครับท่านก็จะ พบกับเส้นทางที่จะป้องกันเงินของท่านทรัพย์สินของท่านอยู่ในความปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดีกับผู้ที่ประสงค์จะกอบโกยนะครับอันนี้ก็ ท่านจะเอาชัยชนะได้ในทิศทางที่ดีนะครับอย่าทำเรียกว่าอย่าทำให้ มีการตื่นตัวนะครับ อย่าให้ แหวกเรียกว่าอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นนะครับก็การใช้ความนิ่งนะครับในการคิดพิจารณาไตร่ตรองและก็ค่อยๆสวดเช็คดูนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางความปลอดภัยทางการเงินนะครับ แล้วก็ชัยชนะความสำเร็จนะครับบางทีบางสถานการณ์นะครับบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการถูกยักยอกทางการเงินแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวโยงไปถึงในเรื่องของการ ต่างคดีเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาแล้วก็ท่านก็สามารถได้รับชัยชนะได้กลับคืนมาในทิศทางที่ดีในเส้นทางการเงินนะครับการไกลที่ถูกยักยอกต่างการเงินนั้นนะครับแล้วก็ทำให้ท่านสามารถสร้างรั้วสร้างเกราะคุ้มกันและก็ ดึงดูดกลับคืนมาได้ในทิศทางที่ปลอดภัยได้รับชัยชนะหากว่ามีเรื่องของการต้องเกี่ยวข้องกับต่างคดีอะไรนะครับเพราะในเรื่องของการ งานนะครับก็ได้รับชัยชนะเช่นกันนะครับที่ส่งผลในเรื่องเงินทรัพย์สินนะครับในเรือนของกดุมภะอันตองทรัพย์สินนะครับที่ท่านสามารถได้รับชัยชนะนำเงินผลประโยชน์ของท่านเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใต้สำรับก็ทำให้ท่านนั้นมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ The Empress นะครับแล้วก็ได้สิบเหรียญ ด้วยนะครับ ก็เหมือนเรื่องการงานนะครับที่สิบเหรียญก็มีนะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็เรียกว่า ความสำเร็จบางทีที่เกิดความมั่นคงสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั้นไม่ได้มาจากใน เพียงแต่สิ่งที่มาเกื้อกูลเกื้อหนุนประโยชน์อย่างเดียวแต่บางทีนั้นอาจจะมาจากอริศัตรูก็ได้นะครับที่มาเป็นพลังที่ทำให้ท่านนั้นมีเชิงกลยุทธ์ที่อาจจะมีในเรื่องของการแข่งขันอะไรก็มาแล้วก็ทำให้ท่านนั้นมีความใส่ใจกระตือรือร้นนะครับในการที่จะให้ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นแรงผลักดันในท่านนั้นจุดไฟนะครับขึ้นมาเป็นประกายให้ท่านพัฒนามีการพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จแล้วก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จทางการเงินสิบเหรียญ The Empress นะครับความ ได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับสิบเหรียญขึ้นมาภายใต้สำรับที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับท่านได้เช่นกันที่นอกเหนือจากความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับของชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับอ่านเสี่ยงดวงที่มีผลประโยชน์เงิน พลุกๆเข้ามาก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้เช่นกันนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของความปลอดภัยทางการเงินที่ท่านต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับถ้าว่าลูกน้องบริวารที่ดูแลทางการเงินทางทรัพย์สินของท่านอยู่นะครับ ก็ไม่ควรที่จะไว้วางใจจนปล่อยปละละเลยนะครับก็หมั่นตรวจเช็คตรวจสอบนะครับด้วยความใช้ความนิ่งในการพิจารณาไตร่ตรองไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นนะครับก็จะทำให้ท่านพบเส้นทางของการปลอดภัย ได้รับชัยชนะในการที่จะป้องกันเงินของท่านให้อยู่ในความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในเรื่องการงานการเงินนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับมีความสำเร็จเจริญเติบโตรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขตลอดทั้งปีแล้วก็มีความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดทั้งปีและก็ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ